นี่คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเดือนสิงหาและกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนี่ใครครับ
เนี่ยเนี่ยคุณสุรทินพิจารณ์คุณพิเชษฐ์ผู้กองธรรมนัส
อ่า อ่า
อุบลศักดิ์เนี่ยคุณดำรงพิเดชคุณกนกคือหลายคนเนี่ยแทบจะซ้ำภาพเออ
อ่า นี่คือสามสิบเอ็ดสิงหาคม
นี่
นี่คือภาพ
ภาพ
เมื่อวานซืนนี้
สัปดาห์ที่ผ่านฮะครับ
เราเห็นภาพร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
ใครครับสุรทินพิจารณ์
ฮะ
ใครครับพีระเดชใช่ไหม
ฮะใช่
ใครครับดำรงพิเดชใครอีกขาวๆ
ครับ คุณพิเชษฐ์ คือเป็นพรรคเล็กหมดเลย แล้วก็มาคุยกัน
ถูก
แล้วบรรยากาศเขาบอกอะไรนะชื่นมื่นฮะชื่น
อ่า
ปีนี้จะซ้ำรอยหรือเปล่า
ปีนี้เขาบอกเขาจะไม่แจกกล้วยครับ เขาจะแจกเป็นกระเป๋าเจมบอนครับตอนนี้กระเป๋าเจมบอนขาดตลาดครับสภาของประเทศเรากำลังกลายเป็นประชาธิปไตยเรื่องกล้วยกล้วยและว่าด้วยกระเป๋าเจมบอน
ฮะ
นี่คือปรากฏการณ์ทางการเมืองและทางการเมืองรอบนี้ถามว่าระหว่างกล้วยกับกระเป๋าเจมบอนเนี่ยมันจะไปโฟกัสอยู่ที่ไหน มันจะไปโฟกัสอยู่ที่บรรดารัฐมนตรีสิบคนที่จะถูกอภิปรายแต่สิบคนไม่ได้หมายความว่าทั้งสิบคนนะครับโฟกัสจะไปอยู่ที่พลังประชารัฐ
ล็อกเป้านะครับมีท่านสุชาติชมกลิ่นซึ่งคะแนนการโหวตก็ค่อนข้างจะรั้งท้ายมาตลอด
เจอทุกรอบแต่ผ่านมาทุกรอบแต่อันดับแทบจะต่ำท้ายมาทุกรอบ
ฮะ รอบ ท่านสันติพร้อมพัฒน์ฮะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง
ครับ
แล้วก็คุณชัยวุฒิจาก ดี อี เอส
นี่คุณชัยวุฒิ
น่าจะล็อกเป้า
นี่คือประเด็นใหญ่ที่สุดตอนนี้ในทางการเมือง คือเสถียรภาพของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่กำลังเดินหน้าเข้าไปสู่โหมดของการอภิปรายไม่ไว้วางใจและปรากฏการณ์อย่างหนึ่ง ที่ทำให้เราเรียนรู้ปัจจุบันและเรียนรู้อดีต นั่นก็คือปรากฏการณ์ของพรรคเล็กที่ร่วมกับรัฐบาลที่เกิดอาการเปรี้ยวครับคุณอ๋อง
ครับ
เราดูสัญญาณทางการเมืองการเมืองไม่ใช่การบ่งบอกและมันเป็นเช่นนั้นแต่การเมืองมันมีเกม อยู่ในกลของการเดินเกมทางการเมืองเราเห็นภาพร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ ครับ
ใครครับสุรทินพิจารณ์
ฮะ
ใครครับพีระเดชใช่ไหม
ฮะใช่
ใครครับดำรงพิเดชใครอีกขาวๆ
ครับ คุณพิเชษฐ์ คือเป็นพรรคเล็กหมดเลย แล้วก็มาคุยกัน
ถูก
แล้วบรรยากาศเขาบอกอะไรนะชื่นมื่นฮะชื่นมื่น
อ่าเขาคุยอะไรกัน ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าตอนนี้กำลังดำเนินบทบาทอยู่เรื่องหนึ่งนั่นคือส่งสัญญาณบางประการไปยังรัฐบาลครับ คุณธรรมนัสบอกว่ายังไงตอนนี้
ครับ บอกว่าตอนนี้จะไม่โหวตนะถ้ามีหลักฐานทุจริตจะไปโหวตให้ได้ยังไง
อ่า
แล้วถ้าเกิดรัฐมนตรีโดนโหวตหลายรายใครล่ะต้องรับผิดชอบนายกไง
เห็นไหม
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าใครนะได้คะแนนโหวตน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นผู้กองนะโดนโหวตน้อยแบบนี้ออกแล้ว
อ่า ผมสรุปเอาใจความง่ายๆจากวาทะจากวิธีการของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รอบนี้เป้าไม่ได้โฟกัสไปที่นายกรัฐมนตรีแน่นอน เป้าในการอภิปรายพุ่งไปแบบนั้นแต่เสียงโหวตน่าจะผ่านแต่เป้าใหญ่ที่จะเป็นสายล่อฟ้าคือบรรดารัฐมนตรี
ฮะเพราะว่าเหมือนกับต้องโดนก่อนใช่ไหมฮะอืม
ถูกนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบอกว่าถ้ารัฐมนตรีมีเสียงโหวตไม่ผ่านนายกรัฐมนตรีต้อง
รับผิดชอบ
รับผิดชอบเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นกลเกมจะพุ่งไปตรงนั้นนั่นเป็นยุทธการเขย่าต้นมะม่วงเหมือนเดิม
ครับฮะ ทีนี้ภาพนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะภาพเดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่า
คุณดูบอกว่าเราเรียนรู้จากอดีตมาเห็นภาพปัจจุบันเรียนรู้จากปัจจุบันย้อนไปอดีตแล้วเราจะเข้าใจบริบทนี่คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเดือนสิงหาและกันยายน
ฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
นี่ฮะสามสิบ
เป็นบริบทในสภาเหมือนกัน
สามสิบเอ็ดสิงหาคมหกสี่
นี่ใครครับ
เนี่ยคุณสุรทินพิจารณ์คุณพิเชษฐ์ผู้กองธรรมนัส
อ่า อ่า
คุณอุบลศักดิ์เนี่ยคุณดำรงพิเดชคุณนพดล
อ่า
คือหลายคนเนี่ยแทบจะซ้ำภาพเดี๋ยวขอภาพเมื่อกี้แบบอีกภาพหนึ่งได้ไหม
ดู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 
ที่เป็นภาพปัจจุบันเมื่อวานเนี่ยฮะ
ดูย้อนนะไอ้นี่คือสามสิบเอ็ดสิงหาคม
เออ นี่
นี่คือภาพ
ภาพ
เมื่อวานซืนนี้
สัปดาห์ที่ผ่านห้า มันแทบจะเป็นภาพเดียวกันเลย
แน่นอนครับคนที่รักกันคนที่มีแนวคิดเดียวกันมาพูดคุยในเรื่องเดียวกันในสภาเป็นเรื่องปกติแต่สัญญาณนี้ถูกส่งผ่านไปเรื่องของ สถานะเสถียรภาพของรัฐบาลครับปรากฏการณ์ในช่วงเดือนสิงหากันยามันเกิดอะไรขึ้นมาครับยี่สิบเจ็ดสิงหาปรากฏการณ์หนึ่งจะล้มรัฐบาลลุงตู่และมันเกิดปรากฏการณ์ราคากล้วยครับ
ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดที่คุยกันโอ้โหกล้วยราคาแพงมากแล้วราคาขึ้นเร็ว
ใช่ ตอนแรก
ยี่สิบเจ็ดสิงหา
ระดมกันจำนวนเสียงเพื่อ อาจดำเนินการอะไรบางอย่างราคากล้วยแค่สามหวี
สามหวีฮะ
ต่อมา เสียงคนมันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นจำนวนเสียงและผลการเจรจาทะลุขึ้นไป
ห้าหวี
ห้าหวี สุดท้ายใกล้เคียงที่จะดึงได้ละ หมายถึงเสียงจะลดลงงวบหาบเลยถ้าไม่ดำเนินการปรากฏทะลุไปเจ็ดหวี
เจ็ดหวีนี่ในรอบสัปดาห์เดียวนะพี่โออาทิตย์เดียวขึ้นมาเท่าตัว
ใช่ บาง บางคนเขาบอกจะได้ถึงแปดหวีแต่จนบัตรป่านี้ไม่รู้แต่ค่าเฉลี่ยคือห้าครับ
ครับแต่อย่างที่บอกไปอันนี้คือ ปีที่แล้ว
ใช่
ปีนี้จะซ้ำรอยหรือเปล่า
ปีนี้เขาบอกเขาจะไม่แจกกล้วยครับ เขาจะแจกเป็นกระเป๋าเจมบอนครับตอนนี้กระเป๋าเจมบอนขาดตลาดครับ สภาของประเทศเรากำลังกลายเป็นประชาธิปไตยเรื่องกล้วยกล้วยและว่าด้วยกระเป๋าเจมบอน
ฮะ
นี่คือปรากฏการณ์ทางการเมืองและทางการเมืองรอบนี้ถามว่าระหว่างกล้วยกับกระเป๋าเจมบอนเนี่ยมันจะไปโฟกัสอยู่ที่ไหน มันจะไปโฟกัสอยู่ที่ บรรดารัฐมนตรีสิบคนที่จะถูกอภิปรายแต่สิบคนไม่ได้หมายความว่าทั้งสิบคนนะครับโฟกัสจะไปอยู่ที่พลังประชารัฐ
ล็อกเป้านะครับมีท่านสุชาติชมกลิ่นซึ่งคะแนนการโหวตก็ค่อนข้างจะรั้งท้ายมาตลอด
เจอทุกรอบแต่ผ่านมาทุกรอบแต่อันดับแทบจะต่ำท้ายมาทุกรอบ
ฮะ ทุกรอบ ตลอดท่านสันติพร้อมพัฒน์ฮะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง
ครับ
แล้วก็คุณชัยวุฒิจาก ดี อี เอส
นี่คุณชัยวุฒิ
น่าจะล็อกเป้า
นี่คือล็อกเป้าสามคน
ครับ
คอยดูให้ดีปรากฏการณ์รอบนี้พรรคเล็กจะขยับอย่างไรและบริบทของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจะเป็นเช่นไรมีนักวิชาการบางท่านมีนักสังเกตการณ์ทางการเมืองบางคน อธิบายภาพเหล่านี้โดยผมกับคุณอ๋องไม่ต้องส่งสัญญาณลองไปฟังดูคนนี้
ฮะ
คุณวันวันวิชิตบุญโปร่งจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต
ฮะ
ท่านบอกว่ายังไงนะ
อาจารย์บอกว่าคือราคาเนี่ยเป็นราคาชวนเชื่อเลยนะของผู้กองธรรมนัสฮะลดไปเยอะยุทธศาสตร์เนี่ยจะบอกจัดลำดับชั้นคือเป็นความสะใจส่วนบุคคล
อืม อ่า
ความสะใจส่วนตัวว่าอย่างนั้น
เพื่อความสะใจส่วนตัวนะเป็นความบาดหมางของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับ
ครับ กับรัฐมนตรีบางท่าน
นายกรัฐมนตรี
ฮะ
และรัฐมนตรีบางคนนั่นนักวิชาการจากม.รังสิตนักวิชาการจากคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ของม.บูรพาเป็นนักสังเกตการณ์ทางการเมืองอีกท่านหนึ่งรองศาสตราจารย์ดรโอรานทิงบางเตียวท่านว่ายังไงนะ
ครับ ฮะ อันนี้เหมือนที่พี่โอพูดเลยบอกไม่ได้ยิงตรงไปที่นายกนะแต่ไปทางรัฐมนตรีฮะและบอกกระแสมาตอนนี้คือเรื่องของสสจะคำนวณเท่าไหร่จะคำนวณร้อยหรือห้าร้อยก็ดูท่าทีอยู่ว่าทุกอย่างอยู่ในการต่อรอง
อ่า ครับ เห็นฮะอันนี้คือนักรัฐศาสตร์และนักนิติศาสตร์เรามาดูอีกคนหนึ่งครับนี่คือสัญญาณตรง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 จาก คุณพีรวิทย์เลืองลือดลภาค
ครับ
สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยรักธรรม
อันนี้น่าจะรู้ทราบดีเลยนะโค้งสุดท้ายก็ต้องเอาตัวรอดคือก็ต้องเพื่อฐานเสียงนี่แหละนะครับผู้กองบอกลูกพรรคต้องฟังกันไม่งั้นออกจากพรรคไม่ใช่ขู่ด้วยนะ
เขาว่ายังไงนะ อืม อ่า
อ่าคือพูดง่ายอย่าแตกแถว
ครับ
อ่าอย่าแตกแถวนะฮะ
เห็นไหมครับนี่คือสัญญาณทางการเมืองของพรรคเล็กที่ออกอาการเปรี้ยวดังๆ